เฮ้ยมันมันเริ่มยัง อ่ะพร้อมยังเนี่ย
เอ้าพี่ก็เริ่มดิพี่
เอามึงพร้อมยังอ่ะกูถามมึงอ่ะ
ผมพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่
อ่ะถ้าพร้อมก็อ่ะสามสองหนึ่ง action
<laughs>
<laughs>
action อะไร ไม่ได้ถ่ายหนังพี่อะไรเนี่ย เอ้า
เอาเอาไม่เวลาที่คนเขาทำเขาก็ action กันไงเออไม่เข้าใจอ่ะ
อื ม
แฮก <coughs>
ไม่เข้าใจเลยพี่
สวัสดีปีเตอร์
สวัสดีปีเตอร์
เนี่ยพ่อ
อะไรอะมันคืออะไรอ่ะอะไรคือปีเตอร์อะ
ไม่เคยเห็นหรอสวัสดีปีเตอร์ไงไม่ได้ยินเหรอ
ผมดูแต่ไวกิ้งพี่
ที่ <laughs> ไปกิ้งพอง <laughs> โอเคครับทุกคนเข้าเรื่องอะไรดีกว่าครับวันนี้ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่นะครับ Grandmaster นะครับผมอันดับปัจจุบันนะครับก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับโดยรอบแรกนะครับเราจะแต่งตัวเป็นคนรวยนะครับแล้วก็ไปแอคดูนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะทำการแต่งเป็นตัวไก่ที่มีมังกรทั้งหมดสองตัวนะครับตัวละสิบบาทเนี่ยไม่ดิแต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆนะครับหมดไปเกือบ แต่ละตัวที่หมดไปเกือบ สี่ห้าพันเลยนะครับกว่าจะได้มา อ่าไหนแฮกดู skin ที่รวยที่สุดของมึงหน่อยดิ
โอ้พี่จะดูทำไมวอายคนอ่า
<laughs> เออน่าเอาเอามาอยู่ไหนเอามา
รวยที่สุดอะพี่ อันไหนดีวะเนี่ยอันนี้นี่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 อันนี้อันนี้เนี่ยน่ะเนี่ย
<laughs> โอ้
อะไรอ่ะ
มาวันนี้จะได้สาวสักคนไหมเรามาดูกัน โอ้เอ็ม เอ็ม
เออกำทองอุ้ยแรงแกนแรงแกนที่นี่แรงแกน
เฮ้ยไหนไหน ไหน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 ไอ้คนไหนคนไหนคนไหน
ไอ้กำทองเนี่ยพี่เห็นปะน่ะ
ไหนอะคนนี้เหรอ
เอามันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เอาจบแล้ว หัวมันว่ายเลยวะ เฮ้ยไม่มีสาวมาสนใจเอออุตส่าห์เอากิ้งก่ามาใส่หลังสองตัวไม่มีใครสนใจเลยเหรอ มันมันแบบ
ไม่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 
อ๋อถ่ายรูปอ๋ออยากถ่ายรูปอ่ะ
<laughs>
อ่ะมาดิดิ
อันนี้มีแรง
เออ อุ้ยอุ้ยมันแอกมันแอกนี
เอ่อ
เอาเอาเอาดิมาดิมาดิเออนี่ มางู งูสิงยังไงจะสู้มังกรไอ้น้อง <coughs> ไม่อยากจะแข่งเท่าไหร่ เอาเอาแอกแอกแอกใจเย็นใจเย็นเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านี้พี่ก็มีน้องเอ้ยมานี่เออ มันรวยสุดแล้ววะตีเราหาสาวหาสาวสาวเป้าหมายเราคือสาว
อุ้งอิงอุ้ง
แต่งตัวรวยเขาก็ไม่สนใจถ้าแต่งตัวเป็นไก่จะยังไง ร้องไห้แป๊บ ทนไม่ไหวจริง อ่า เฮ้ย เอ็ม เค ป้าป๋า ป้าป๋าก็คือผู้ชายเล่นเปล่าปฏิเสธไม่เอาไม่เอาสาวไม่เอาผู้ชาย อ่าถ่ายรูปดิสวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย ไม่เอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้นี่อย่ามาปิดเซ็นเซอร์มึงหนี
อะไรอ่ะ โอเคโอเค
ไอ้
อู้
โอ้
สาว
โอ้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 น้องใจเย็นใจเย็นน้อง
ช่วยไม่ได้
ทำไมท่ามันแปลกๆกันเนี่ยเอ้ยไอ้ผัวมันมาผัวมันมาน้อง อ่าแอ๊ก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 นี่ไงเฮ้ยฟันรับงาน <laughs> มันอ่านว่าฟันหรือเปล่าวะ ตอนนี้พี่รับแอดไปแล้ว <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นต่ออย่างนี้อานุเท่าไหร่อ๋อชื่อว่าฟันรับงาน นี่มันรับงานอะไรวะเนี่ย โห นี่กูดูแก่เกินแล้วเว้ยสิบแปดเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก่ไปเหรอ <laughs> เอาเดินหนีเฉยน่ะน่ะน่ะอ๋อผัวมันมาผัวมันมาน่ารักชอบดีอุ้ยเอ้ยน่ารักดีชอบอ๋อ ออกมาคุยกันไหมครับเอาพิมพ์ตกชิบหาย ไม่รู้แหละแต่ว่านี้ น้องมากับเพื่อน
ไหนไหน
<laughs> แน็กเองเชื่อไหมว่าเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเคยได้ยินเปล่า เฮ้ย อะไรอะ เขาจะพาพี่ไปไหนวะเนี่ยทางนั้นกำลังสร้างบ้านแฮก ถล่มไหมถล่ม
ทำบ้านมัน
<laughs> ถล่มบ้านมันถล่มบ้านมัน
ทำบ้านมัน
ถล่มบ้านมัน กูดีแล้วมันจะด่ากูแล้วมันจะด่ากูถอยถอยถอย
ผมวิ่งตามตูดพี่พี่
มันวิ่ง มันมันออก
มันออกเลยพี่มันออก
ถล่มบ้านมันถล่มบ้านมัน
ทำบ้านมัน
ถล่มบ้านมัน เฮ้ยเฮ้ยมันก็ออกอ๋อรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยทำไมมันหว่าเวงวะ มีแค่เราสองคนวะ อ่าอ่ากดออกกดออก ออกมาเออพี่ทักแบบสุภาพแล้วนะไม่มีการด่าอะไรเกิดขึ้นเลยนี่ก็เป็นโปรไฟล์คร่าวๆของเขานะฮะถ้ารักเขาก็ไม่ต้องยุ่งกับกูนะคะ F B W A P X อ่า ใครอยากรู้นะครับก็แอดไปเลยนะครับ อุ๊ยรวยด้วยนะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับอะไรพี่เอาก็ถามไงเออถามไง
โห
ถามไม่ได้หรือไง <laughs> เอาเอาทักทายหน่อยครับอ๋อได้เปิดไม่ได้หรือเปล่าครับ
お前はもう死んでいる。何何？
เพื่อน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 
คนปะ
อ๋อ เพื่อน
เออ
จำกูจำได้ยิงบ้านกู
เอ้ยกูไปแล้วอี <laughs> กูไปเลย
พี่
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าไปถล่มบ้านมันเลย ไอ้เหี้ย จากเป็นมิตรศัตรูกูจำได้แล้วไอ้นี่รอบนี้นะครับเราก็จะทำการสลับตัวนะครับเออเป็นเจ้าอดัมนะครับผมเฮ้ยมันยังรวยไปแล้วไปเลย
ผมบอกพี่ละ พี่เอาแรงแกนออกด้วยเวลาพี่กดดูอ่ะ
มาครับรอบนี้เราจะแต่งตัวเป็นไก่นะครับผม มึงแต่งตัวเหี้ยอะไรกับมึงอีกเนี่ย
อะไรพี่ผมเป็นไอ้หลาม
ไอ้หลามหลามสองนิ้วเปล่า
ผมรู้แต่หลามสายเบิร์นพี่
สายเบิร์นเหรอเอ้ยถ้าพูดถึงเรื่องพวกนี้ไปพี่มีอะไรบางอย่างไว้ กินน้ำไป
ตาย
มึงอย่าขำดิมึงอย่า
ตายเอง
เฮ้ยน้ำแค่น้
ทุเรศ
ำแค่น้ำมันเกือบ
ทุเรศ
เลียดแม่มึงไงไอ้เหี้ย อะเวลามึงเกิดอาการแบบมึงใจกูแบบนิ่งเหมือนพระสังสำจังเลย
พี่ต้องตั้งสมาธิจิตอธิษฐานพี่
มาแล้วครับ โอ้โห อาบน้ำเสร็จก็มาโซนฟรีสไตล์เลยเว้ยโอ้ยเขาสนใจแต่คนหล่อๆอ่ะอ่ะอ่ะบอทงงไก่งงก่อน
ดู
ไก่งงไว้ก่อน เติมเกมให้หน่อยครับอ่า แรกๆพี่จะแบบทำทรงแบบคนจน <laughs> นี่สาวเขาไม่สนใจเลยว่าเฮ้ย เออ นัดแรกไม่มีใครสนใจอ่า นี่ <coughs> นี่เธอเล่นกับเราไหมอืม มันไม่เอ้าไอ้นี่ขำแฮกมาจัดการดิ มันไอ้นี่กันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีมีสาวมีสาวมาสนใจกูละ
เฮ้ยน่ารัก โห
โอ
ว้าว้
เล็กเด็กเล็กเด็ก แบกหน่อย เอาเอาเอา เฮ้ยกูมีสาวสองคนมาไอ้นี่เลยวะ
ไอพี่รับแอดรับแอดรับแอดเอาไปคุยในกลุ่มพี่
เอ
<laughs>
อมันรับ add พี่แล้วมันรับ add พี่แล้ว ไอ้แฮกเอ็งกดชื่อพี่นี่มันมันเห็นแรงพี่เปล่า
เห็น
เอาชิบหายละ ไม่เนียน <laughs> เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้รวยตรงนี้รวย โอ้รวยเหรอ กูก็มี เอเคมังกรกูก็มี <laughs> เอาเดินหนีไม่ดวนโอ้มานี่มานี่เออกูก็มีเหมือนกันนี่กิ้งก่าเนี่ยว่ากิ้งก่ากูก็มีเหมือนกัน มีเปล่าน้อง <laughs> มีเปล่ามีเปล่า <laughs> อย่ามาปักธงใส่ผมนะ <laughs> อ่ามันกลัวแล้วอ่ะเออ มาเอาเป็นว่าเดี๋ยว ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย <coughs> ฮัลโหลครับมีผู้ชายไหมครับ
มีครับ
อ๋อโอเค
ผู้ชาย
อ๋อผู้หญิงก็คือเนี่ยครับเป็นแฟนกันเหรอครับสองคนนี้
ใช่ ครับ
โอ้โอ้มีแต่คนมีแฟนจังเออ <coughs> หาหาแฟนให้เราหน่อยได้ปะ พอดีเราโสดอ่ะ
ไอเรา เราเราชอบขุดทองพอดีเลยครับ
อ๋อชอบกด
อะไรอ่ะ
ชอบคุณทองเหรอโอเคครับทางนี้ป้ายแดงครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดี เออแต่ว่ามันมันเปลี่ยนตรงไหนวะแฮกเอ่อพื้นหลังเปล่านี่ไงโชว์อันดับ
พี่ ใจพี่เห็นพื้นหลังปะแล้ว
เอออีกนี่
<laughs>
<laughs> ได้ว่ะเฮ้ย <coughs> สวัสดีผมชื่อว่าไอ้ปืด มากับไอ้กึมนะครับอ่า
ไม่พี่ไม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 ่ผมชื่อ
ไอ้ไอ้กึมไอ้กึมจะหน้าขาวส่วนไอ้ปืดเนี่ยจะทำหน้าเขินๆ
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่ผมชื่อบิ๊กตู่
อืม ไปไม่เอา
ทีนี้มันขยับหนีผม ก็ไปหาคนที่ดีกว่า ดูดิ
ไม่นะแฮก
ดูดิดูดูมันทำดิ อะไรอ่ะ
ไม่นะแฮก ไม่นะแฮกมันจะล้างแค้นให้
เดี๋ยวมันไปหาคนที่ดีกว่าและรวยกว่า
เออเรามันยากจกเออไม่เป็นไรน้องกึมมาหาพี่ปื๊ดก็ได้นะน้องกึม
เออ
<laughs>
เออ
เออ เอ้ยไอ้นี่ส่งเลิฟเอามันส่งให้ผู้สาวเอ้า
เอ้า อะไรอ่ะมันหนีผมอีกแล้วอ่ะ
อืมเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปของเราในวันนี้นะครับก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้นะครับเนื่องจากคลิปมันยาวมากนะครับก็อาจจะแบ่งเป็น สองสาม อี พี ก็เป็นไปได้นะครับผมก่อนที่เราจะจบลากันไปนะครับก็มาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับก็คือนี่ครับผมแม็กลาลินแอนิเมชันนะฮะ นี่ นี่บอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับผมนะมันคล้ายๆกับเวลาแอนิเมชันเปิดตัวนะครับเวลาเราเข้ากลุ่มเข้าตี้ไปอย่างเงี้ยก็จะมีรถโง่ๆนี่ออกมานะครับกลับมาตามคำเรียกร้องนี่เห็นป่ะนี่เป็นชุดพี่ตูนนะครับตูนบอดี้สแลมนะครับ อ่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับก็ไปสุ่มกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้กำลังมีขายนะครับผมรีบๆนะเพราะว่าเป็นของที่เอากลับมาขายใหม่นะครับ